งามไส้ของแท้ ความจริงแล้วทางโรงเรียนนายร้อยจปรอะไรนี่เขาน่าจะมีการแถลงเนาะว่าอาจารย์หนิงหรือว่าเจ๊หนิงคนนี้เข้าไปเป็นอาจารย์พิเศษโรงเรียนนายร้อยได้อย่างไรนะเดี๋ยวเรามาดูกัน วันนี้นะคะจะเป็นข่าวสารที่เป็นภาคต่อจากที่ก่อนหน้านี้เราเคยรายงานไปเนาะที่ทางบิ๊กโจ๊กกับภรรยานั้นก็งานเข้า เพราะว่าจะมีเจ๊หนิงคนนี้แหละที่ไปแจ้งความว่าทางเมียของบิ๊กโจ๊กนั้นขโมยทรัพย์สินไปจากคอนโดของเขาแล้วก็สามีด้วย ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูความคืบหน้ากันว่าใครจะเป็นคนร้ายกันแน่ เพื่อนๆเข้ามาแล้วอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า ด่วนศาลออกหมายจับเจ๊หนิง-สามีที่เป็นตำรวจพร้อมกับหลานในข้อหาของการร่วมกันแจ้งความเท็จ เป็นข่าวของวันนี้นะคะ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนในช่วงประมาณ ห้าโมงครึ่ง ด่วนศาลออกหมายจับแล้ว เจ๊หนิง สามี หลาน โดยมีการแจ้งสองข้อหาในการร่วมกันแจ้งความเท็จกับภรรยาของบิ๊กโจ๊ก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน อดีตรองผบตร จากกรณีที่นางสิรินัดดาหักพาน อายุ ห้าสิบ ปี ผู้เสียหาย ภรรยาของบิ๊กโจ๊กได้เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสน.พระโขนง ในข้อหาของการร่วมกันแจ้งความเท็จแก่เจ้าพนักงาน เพื่อที่จะกลั่นแกล้งให้บุคคลใดต้องรับโทษ หรือว่ารับโทษที่หนักขึ้น กับทางเจ๊หนิง หรือว่านางสาวธนัฐฐา อายุ ห้าสิบ ปี และพันตำรวจเอกพีมพจน์ น้อมชอบพิทักษ์ในอายุ ห้าสิบสาม ปีสามี รวมทั้งพยานอีกหนึ่งรายก็คือหลาน เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา จากนั้นในวันที่ ห้า พฤศจิกายน พนักงานสอบสวนสน.พระโขนง จึงขออนุญาตออกหมายจับแก่ผู้ต้องหาทั้งสามคน โดยศาลนั้นพิจารณาให้ออกเพียงแค่หมายเรียก เนื่องจากบุคคลทั้งสามคนนั้นมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง จึงให้โอกาสอะเนาะ ก็เลยให้พนักงานสอบสวนพิจารณาโดยออกหมายเรียกให้มาพบ หากไม่เข้าพบ ให้พิจารณาคำร้องออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งสามคนต่อไป แต่คุณสังเกตไหมคะว่าวันนั้นเป็นวันที่ ห้า พฤศจิกายน แต่ทำไมสามคนนี้นะคะ ทราบอยู่แล้วว่าจะต้องมีหมายเรียกหรือเปล่า คือจริงๆแล้วเนี่ยข่าวก็ออกกันคึกโครมอะเนาะว่าหลายๆคนเขาก็สงสัยในพฤติกรรมของ อาจารย์นายร้อยพิเศษคนนี้แหละมันมันดูประหลาดประหลาดนะจากที่ไปออกรายการโหนกระแสอะไรหลายๆคนเขาก็ไม่ค่อยจะน่าเชื่อถือนะซึ่งณตอนนั้นมี่ก็ได้พูดไปอะนะว่าเรามีความรู้สึกว่าเขาก็ดูประหลาดประหลาดนะจากคำให้สัมภาษณ์จากการที่เขาบอกเล่าอะไรต่างๆนานาเกี่ยวกับสามีเขาด้วย แม้กระทั่งคดีความออกมาเยอะแยะไปหมดเลยแต่ว่าสามีก็มีความมั่นอกมั่นใจในตัวภรรยา ดังนั้นก็จะยึดมั่นต่อไปว่าภรรยาผมเป็นคนดีอะไรทำนองนี้จนทั้งหมดทั้งมวลนะคะเอาเป็นว่าคนทั้งประเทศสงสัยดีกว่า แต่ในวันที่มีการออกหมายเรียกเนาะ ห้าพฤศจิกายนจนกระทั่งถึงวันนี้นะคะยี่สิบสองพฤศจิกายนคือเราแปลกใจว่าตัวสามีของคุณก็เป็นตำรวจแล้วคุณก็เคยเข้าเข้าออกออกคุกตารางเคยเป็นคดีความมาแล้วคุณน่าจะทราบอ่ะ มันเหมือนกับว่าเราน่าจะทราบชะตากรรมอยู่แล้วว่าเราต้องเจอสเต็ปอะไรบ้างแต่คุณแปลกใจไหมคะว่าตั้งแต่วันที่ห้า ทั้งสามคนเพิกเฉยเลยสามีภรรยาหลานสามีก็เป็นตำรวจย่อมรู้ดีอยู่แล้วแสดงว่าเขามีความไม่ชอบมาพากลมากกว่าเดิมอีกนะเพราะสรุปแล้วหมายเรียกก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรบุคคลทั้งสามคนนี้ได้ก็คือบุคคลทั้งสามคนนี้ก็อาจจะเพิกเฉยหรือเปล่าไม่ได้ไปรายงานตัวแต่อย่างใดก็คือเงียบหาย จนกระทั่งในวันนี้นะคะยี่สิบสองพฤศจิกายนศาลอาญากรุงเทพใต้ได้ออกหมายจับผู้ต้องหาจำนวนสามหมายดังนี้ หนึ่ง นางสาวธนัฐฐายอดเยี่ยมก็คือเจหนิง สอง นายพงษ์พัฒน์วรเกตก็คือหลาน สาม นายพีมพจน์น้อยชอบพิทักษ์โอ้อันนี้น่าแปลกนะอันนี้เป็นสามีอันนี้เราไม่แน่ใจว่าหมายจับเขาจะไม่ระบุตำแหน่งหรือเปล่าเพราะจริงๆเขาก็เป็นตำรวจนะแต่ทำไมเขาใช้คำว่านาย ก็สามีนะคะก็โดนไปด้วยในข้อหาของการร่วมกันแจ้งความเท็จว่ามีการกระทำความผิดอาญาโทษจำคุกไม่เกินสองปีและร่วมกันแจ้งความเท็จ เพื่อกลั่นแกล้งให้คู่กรณีนั้นได้รับโทษที่หนักขึ้น ในวงเล็บนะคะจำคุกไม่เกินห้าปีโดยผู้กล่าวหานั่นก็คือ นางสาวสิรินัดดาหักพลานอายุห้าสิบปีผู้เสียหายภรรยาของทางบิ๊กโจ๊กนั่นเองอดีตรองผบตร แต่เป็นที่น่าแปลกใจนะคะเพราะว่าหลังจากข่าวเมื่อสักครู่นี้มิได้ไปเจออีกข่าวหนึ่งลงไว้วันที่ห้านะคะห้าพฤศจิกายน จากที่มีกระแสข่าวออกมาว่าสน.พระโขนงไปขอศาลอาญากรุงเทพใต้ในการออกหมายจับเจ๊หนิงพร้อมสามีก็คือพันตำรวจเอกพิมพจน์ แล้วก็หลานชายในข้อหาร่วมกันแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งให้ทางภรรยาของบิ๊กโจ๊กแล้วก็บิ๊กโจ๊กนั้นเกิดความเสียหายแล้วก็ได้รับการเอาผิดในคดีของการลักทรัพย์ในเคหสถานแล้วก็ร่วมกันบุกรุกเคหสถาน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในขณะที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ยกคำร้องการออกหมายจับแล้วก็ออกเป็นหมายเรียกแทนโดยให้เหตุผลว่าทั้งสามคนนั้นมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ที่สน.พระโขนงเพื่อมาติดตามความคืบหน้าและได้มีการพูดคุยกับทางเจ๊หนิง เจ๊หนิงยอมรับว่าทราบเรื่องแล้วแล้วก็ได้โทรไปคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สน.พระโขนงเรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรมากมายเนื่องจากในช่วงสามวันที่ผ่านมาตนจับสังเกตได้ว่าโทรศัพท์ของตนนั้นได้ถูกดักฟังจากกลุ่มบุคคลหนึ่งโดยมีเจ้าหน้าที่แจ้งเข้ามา จึงไม่ค่อยได้อยากจะพูดคุยรายละเอียดอะไรมากนักผ่านทางโทรศัพท์เพราะกลัวว่าจะถูกดักฟัง เมื่อได้สอบถามว่ารู้สึกกังวลกับการออกหมายเรียกในข้อหาแจ้งความเท็จนั้นหรือไม่เจ๊หนิงได้ยืนยันว่าไม่ได้กังวลอะไรเลยเพราะว่าทุกอย่างมีหลักฐานชัดเจน และทุกอย่างก็ว่าความกันไปในชั้นศาลไปสู้กันตามกระบวนการความยุติธรรมและถ้าหากตนมีความผิดในการแจ้งความเท็จจริง ก็ดำเนินการไปได้เลย ขอยืนยันไม่ได้มีการแจ้งความเท็จแต่อย่างใดโดยหลังจากนี้ก็พร้อมที่จะสู้คดีเพราะยืนยันได้ว่าตนและสามีนั้นถูกกลั่นแกล้งสารพัดโดยมีการทำ เอ ไอ เช่นดิฉันเป็นภรรยาน้อย มีสามีมาแล้วถึงสี่คน ซึ่งไม่ได้เป็นความจริงเลยแต่ไม่ต้องห่วงนะดิฉันมีหลักฐานเยอะ จะยิงนกดิฉันไม่ต้องใช้กระสุนหมดหรอกคือถ้าพี่ไม่มีหลักฐานแน่นพอศาลก็คงจะไม่ออกหมายจับอย่างแน่นอนอันนี้เจ๊หนิงได้กล่าวนะคะในขณะที่ผู้สื่อข่าวได้สอบถามว่าอ้าวแล้วจะไปให้ปากคำวันไหนล่ะเจ๊หนิงบอกว่า กล่าวไม่ได้ว่าจะเดินทางมาให้ปากคำเพิ่มเติมที่สน.พระโขนงในวันไหนแต่ก็คงจะเร็วๆนี้เดี๋ยวจะไปวันไหนก็จะแจ้งให้กับทางผู้สื่อข่าวได้ทราบอีกครั้งหนึ่งต่อมาผู้สื่อข่าวก็ได้ติดต่อไปที่ ผู้กำกับการสน.พระโขนงเพื่อสอบถามถึงข้อมูลดังกล่าวในการออกหมายเรียกหรือออกหมายจับ ทางพันตำรวจเอกชัยวัฒน์กล่าวว่าก็เป็นไปตามที่เป็นข่าวแหละซึ่งส่วนตัวแล้วตัวเองก็ไม่ได้อยากจะลงรายละเอียดอะไรมากนักแต่ก็ยืนยันว่าจะให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายเลย อันนี้เป็นข่าวเก่าตั้งแต่วันที่ห้านะคะแต่อันนี้ก็แปลกใจอยู่ว่า เจ๊หนิงเป็นคนบอกว่าเจ๊หนิงมีหลักฐานทุกอย่างเลย แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปให้ปากคำกับทางตำรวจ แต่คุณแปลกใจไหมคะว่าตั้งแต่วันที่ห้าจนกระทั่งถึงวันที่ยี่สิบสองคุณยังไม่ได้ไปจนกระทั่งเขาออกหมายจับอีกครั้งหนึ่งอ่ะคุณว่าแปลกไหมมันดูมีเงื่อนงำไหมทั้งที่ว่าเจ๊หนิงก็ขู่ฟ่อเลยนะว่าตัวเองนั้นมีหลักฐานทุกอย่างเลย แล้วก็พร้อมที่จะสู้มีหลักฐานที่จะเอาผิดเมียบิ๊กโจ๊กได้ว่ากลั่นแกล้งตนเองสารพัดมีการปล่อยข่าวที่เป็นข่าวปลอม มีการสร้างหลักฐานด้วย เอ ไอ อะไรแบบเนี้ย คือเราแปลกใจมากเลยว่าระยะเวลาเท่าไหร่อ่ะ เกือบยี่สิบวันเหรอ คุณทำอะไรอยู่ แล้วทำไมคุณไม่ไปมอบตัว คุณไม่ไปพูดคุยไปให้ปากคำ จนกระทั่งสุดท้ายแล้วเขาออกหมายจับ เพื่อนๆได้รับฟังข่าวสารแล้วสามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้นะคะ ว่าคุณอยู่ทีมใด คุณเชื่อเจ๊หนิงหรือเปล่า คุณคิดว่าเจ๊หนิงมีเงื่อนงำอะไรไหม สามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มีด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ